และเนี่ยคือ 36 ทฤษฎีที่เพื่อนๆก็อาจจะยังไม่รู้ในเกม Minecraft บางอันผมก็ขอบอกเลยมันก็แปลกๆหน่อย แต่บางอันก็ เอาไว้คุยกันในคลิปแล้วกัน แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูกัน แต่ก็ขอฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้เท่ากับอายุของเพื่อนๆคูณด้วย 13 ด้วยล่ะ และก็ขอคูณ fan art ด้วยละกัน เอาละไป กันเลย ทฤษฎีที่ 1 villager จะเลือกนอนเตียงสีขาว หรือว่าเตียงสีดำผมขอปรับตอนกลางคืนก่อนแล้วกัน time set midnight ปึ๊บแล้วก็ทุบกระจกไปเลือกเตียงนอนสิเพื่อน ว้าวมันเลือกสีดำแฮะ แล้วถ้าผมลองสลับฝั่งล่ะ Let's go โอเค มันก็เลือกฝั่งนู้นอยู่ดีหมาจะกัดสุนัขจิ้งจอก ถ้าใครคิดว่ากัดผมฝากกดไลค์ด้วยแล้วกัน ว้าวว้าวว้าว โอ้ว้าว ว้าว โอเค มันกัดสุนัขจิ้งจอกจริงด้วย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วถ้าจิ้งจอกมีพวกเยอะกว่าล่ะ โอเค มันก็กัดแล้วก็ไม่สู้กลับอยู่ดี ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ว่าถ้าเราบิน elytra เร็วๆ เราก็จะชนแล้วก็เจ็บหัว แล้วถ้าเราเอา slime block มาวางไว้ล่ะ เราจะเจ็บหัวอยู่หรือเปล่า ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า slime block มันทำให้เราไม่เจ็บตอนที่เราโดดลงไป เอาเป็นว่าเราก็มาลองกันเลยดีกว่า Let's go โอเคเราก็เจ็บหัวเหมือนเดิม ถ้าเราแค่ล่อนแบบไม่ใช้ผุมันก็จะไม่ลดความคงทนของ elytra ของเรา ตอนนี้ผมอยู่ที่ความสูงประมาณ 1,000 เมตรถ้วน Let's go โอเค แล้วผมลดลงมา 400 โอเค มันลดลงเรื่อยๆแล้วก็ถือว่ามันไม่ใช่ความจริงนะทุกคน ก็ elytra ผมมันเริ่มพังเรื่อยๆนะเราสามารถบินผ่านหิมะกินคนได้ อันนี้ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันเห็นเรามาลองกันเลยดีกว่า Let's go ผ่านไหม โอ้ยโอเค มันผ่านได้แฮะทุกคน ผมไม่นึกว่าจะผ่านได้นึกว่าจะผมก็นึกว่าจะติดอยู่ข้างในนั้น แล้วนี่มันอะไรเนี่ย Whisper โห เพื่อนๆมีปัญหาเหมือนผมหรือเปล่า เวลาจะเล่น Minecraft กับเพื่อน ตอนเปิดเซิร์ฟมันก็ยากเย็นเหลือเกิน
เฮ้ยเพื่อนเปิดเซิร์ฟเสร็จยังวะ
ที่จะเล่น modpack และใช้คอมตัวเอง มันก็โคตรแหละ
โอ้ my god เล่นอะไรอยู่วะเนี่ย
แต่ทุกคนก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าผมมี VisperHost เว็บบริการเปิดเซิร์ฟ Minecraft เริ่มต้นเพียง 150 บาทต่อเดือน ฮะ ถูกกว่าค่าไฟอีกนะเนี่ย แถมลง modpack ได้ด้วย แค่กดคลิกทีเดียว ซึ่งเขาก็มีทุก modpack จากทุกที่บนโลกนี้เลยอะนะ โอ้ นี่สินะ การวิวัฒนาการก้าวใหญ่ของมนุษยชาติของเรา และถ้าใครอยากได้เซิร์ฟเจ๋งๆ ราคาถูกแบบนี้ เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆ ก็สามารถกดลิงก์ใต้ล่าง description นี้ได้เลยอะนะ ใส่โค้ด XANX ได้ลด 5%ด้วยนะ อย่าลืมไปใช้ VisperHost กันด้วยล่ะ เราจะไม่โดน damage จาก Dripstone ถ้าเรายืนอยู่ในหิมะกินคนอันนี้ ผมก็จะลองเลยแล้วกัน Let's go ว้าวโอ้มันไม่โดนแฮะ แล้วผมก็ไม่เจ็บอะไรเลยด้วย แล้วก็มีไอ้ dripstone อยู่ในมือผมด้วยนะ โคตรเจ๋ง หากเราติดเอฟเฟกต์ความหนาว แล้วเรากระโดดลงลาวาเลย เอฟเฟกต์ความหนาวมันก็จะหายไป โอเคมันผมหาเรื่องเจ็บตัวอีกแล้วแฮะ Let's go ผมรอมันหนาวก่อนแล้วกันหลังปายากันไฟเลย โย โอ้หนาว โอ้หนาว ลาวา ลาวา ว้าวว้าวมันหายไปเลยแฮะ แล้วก็มีเสียงแช่ตอนที่ผมโดดลงมาด้วย ผมไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยโคตรเจ๋ง piglin จะใส่ชุดเกราะ ถ้าเราปาชุดเกราะให้มัน ผมลองเป็นเกราะเพชรแล้วกัน เอาไปเลยพวก โอ้ มันใส่จริงด้วยแฮะ แล้วถ้าเราปาเกราะทองให้มัน มันก็จะใส่เกราะทองแทน โอเค เพื่อนเราขอชุดเพชรคืนได้หรือเปล่า ว้าวผมนึกว่ามันจะ trade ให้ได้เห็นมันถือตั้งนาน โอเคเดี๋ยวได้ชุดเกราะเพชรคืนมา แล้วพอเราใส่ Curse Binding ให้มัน มันจะเปลี่ยนคืนไม่ได้ผมลองตัวใหม่แล้วกัน เอาชุดเกราะไปเพื่อน โอเค แล้วก็ชุดเกราะทอง ถือถือถือ โอเค มันจ้องแล้วมันจ้องอยู่ โอ้ มันเอาชุดเกราะไปเลยแล้วมันไม่ให้อะไรตอบแทนด้วยแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนเกราะด้วย ก็ถือว่านี่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดแล้วกันโคตรเจ๋ง เจ๋งตรงไหนวะเนี่ยโดน piglin บิดเนี่ยนะ เราจะสามารถตีม็อบด้วย hitbox เดิมได้หรือเปล่าถ้ามันตัวใหญ่ขึ้นแบบนี้อะนะ oh my god ตัวโคตรใหญ่ ถ้า hitbox เดิมมันควรน่าจะเป็นตรงนี้เหรอมั้งผมลองตีกัน โอ้โหโอเค มันก็ตีได้ฮะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันตัวใหญ่และตีง่ายหรือเปล่า แล้วถ้ามันตัวเล็กเหลือแค่นี้ล่ะ เราจะตีมันได้หรือเปล่า ซึ่ง hitbox เดิมก็สักจะประมาณถ้าตีวัวก็ประมาณตรงนี้แล้วกัน เว็บต่ำลงหน่อยต่ำกว่านี้อีก โอเค hitbox มันเปลี่ยนด้วยฮะต้องมองมันถึงจะขึ้น ซึ่งทุกปัญหาสามารถแก้ได้นะ ขอแค่มีลูกซอง เราจะได้ EXP เยอะกว่า ถ้าเราฆ่าซอมบี้บน Sculk ผมลองฆ่าแบบไม่มีก่อนแล้วกัน โอเค เวลที่ได้ก็ประมาณ4หลอดกว่า แล้วถ้าลองฆ่าบน Sculk ล่ะซึ่งนี่ก็ซอมบี้10 ตัวนะ เท่ากับเมื่อกี้ ผมลืมบอกไปนะ เอาเป็นว่าเราก็มาลองกันเลยดีกว่า โอเค มันก็โอ้โหมันลามไปตรงนู้นเลยฮะ ผมจะเร่ง speed ตอนขุดให้แล้วกัน โอเค ผมก็ขุดหมดแล้วนะ ยกเว้นไอ้อันนั้น ซึ่งเวลที่ได้มา มันก็น้อยกว่านิดหนึ่ง ผมก็จะถือว่าเท่ากันแล้วกัน เพราะว่าซอมบี้แต่ละตัวมัน drop XP ไม่เท่ากัน กระต่ายจะแอบกินแครอทถ้าเราไม่ได้มองมัน ผมวางกระต่ายไว้นี่แล้วกัน จะกินหรือเปล่านะ ผมหาที่ซูมก่อนแล้วกันไป glass ถ้าผมลองเสกเยอะกว่านี้ล่ะ โอเค กินหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เราสามารถ spawn villager ที่ขี่ XP off ได้ โดยการใช้ command นี้ผมลองก่อนแล้วมันจะขึ้นอยู่บนหัวอ๋อโอเคมันอยู่ตรงนู้นแล้วมันขี่จริงด้วยฮะ ลองเสกสัก10ตัวแล้วกัน โอ้โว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 ้โอเค มานี่สิพวกเอ้ยมันค่อยๆตามมาด้วยฮะเหมือน XP off มันกำลังเดินมาผมแล้วมันก็พวกนี้มันก็ตามมาด้วย แล้วผมลองเก็บล่ะเอาผมลองเก็บแล้วมันก็กลายเป็น villager เหมือนเดิมนี่ก็เจ๋งดีฮะเหมือน villager มันลอยได้แล้วก็ตามเราอยู่เลยนะเนี่ยเราสามารถเสกของที่มี mending ที่มันไม่สามารถซ่อมตัวเองได้ โดยการใช้ command นี้ ซึ่งผมก็จะได้ขวานที่มีความคงทนอยู่ที่0นะถ้าใช้ตีมันก็จะพังเลย ไหนผมลองถือขวานแล้วก็ปา XP bottle
It's only game.
เหมือนมันกำลังซ่อมเลยแต่ว่าโอ้ว้าวมันซ่อมแฮะแล้วถ้าผมเพิ่มเลข0แบบไม่จำกัดเลยล่ะสัก1 ล้านตัวแล้วถ้าเราลองซ่อมมันใหม่ล่ะ โอ้ มันก็ยังขึ้นอยู่แฮะ ไม่ว่ามันจะติดลบเท่าไหร่ก็ตาม แต่มันก็ถือว่าไม่เป็นจริงอะนะ เพราะผมก็ซ่อมได้ พอดีไปเจอมาใน Reddit นะ ถ้าเราจ้อง Enderman ผ่านบล็อก barrier มันก็จะไม่โกรธเรา ซึ่งปกติบล็อกพวกนี้มันก็จะใสแบบนี้เลยอะนะ ลองปรับเป็น survival ก่อนแล้วกัน แล้วก็ขอจ้องหน้าหน่อยเพื่อน โอ้ เหมือนมันจะไม่โกรธผมแฮะ ลองหันมาตรงฮัลโหล โอ้โอ้
No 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 get out.
เราสามารถเสกม็อบที่มันจะขี่ Axolotl ได้ด้วย command ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ แล้วมันก็จะโคตรซิ่งเลย โอ้หัวใจเกือบวาย ผมลองเป็น golem แล้วกัน โอ้แต่นะมันเหมือนมันจะไม่วิ่งเลยฮะ ผมลองเสกเป็นอ๋อถือว่าเมื่อกี้ตาฝาดแล้วกันตอม โอเค ถือว่ามันก็เร็วจริงนั่นแหละ
ซอมบี้ โอ้โอ้โอ้
Damn แล้วถ้าผมลองเปลี่ยนจาก iron golem เป็น villager ล่ะ โอ้ตอนนี้เราก็มี villager ขี่ axolotl ก่อน GTA 6 แล้วฮะ Oh my god Enderman จะไม่สามารถ warp มาที่บล็อกพรมอันนี้ได้ ผมก็ขอลองยิงก่อนเลยแล้วกัน โอ้
Another one.
โอ้ แล้วถ้าเป็นน้ำเราจะ warp ได้หรือเปล่า โอ้ มันก็ไม่ warp แฮะ ผมก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วกัน warp มาตรงพรมอันนั้นไม่ได้นะ ลาก่อนนะ Enderman และถ้า Enderman ไม่สามารถ warp ได้ เราสามารถใช้เป็นโล่กัน skeleton ได้หรือเปล่า ผมก็ต้องมายืนฝั่งนี้ แล้วก็ลองปรับเป็น Survival Mode โอ้ มันยิงมาไม่ได้แล้วมันก็ยิงกันเองด้วยฮะฝั่งนู้น ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย เราสามารถฆ่า ghast โดยการใช้หิมะกินคนได้ ผมลองมาเสกมันไว้ข้างในแล้วกัน โอเค ตอนนี้มันก็น่าจะโดนแช่แข็งอยู่ ผมรอสักพักหนึ่งแล้วกัน โอ้ โอ้ มันเจ็บแล้วตัวมันสั่นด้วยฮะ โอเค เราสามารถฆ่า ghast ด้วยหิมะกินคนได้ฮะโคตรเจ๋งถ้าเราใช้ command ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ เราก็จะเสกเตียงครึ่งหนึ่งได้ ผมลองก่อนแล้วกัน โอ้มันหน้าตาเหมือนเก้าอี้มากกว่าฮะ แล้ว villager ล่ะ จะสามารถนอนเตียงนี้ได้หรือเปล่า เอา villager แล้วก็ time set midnight โอ้มันกระโดดเข้าไปนอนเลยฮะ ถ้าเราพังเตียงระหว่าง เราสามารถเปลี่ยนทิศของ villager ได้ ผมเอาเป็นทิศนี้แล้วกัน โอ้ my god ปวดหลังไหมนายนอนหลุดเตียงนะเพื่อน จะตกเตียงอยู่แล้วเนี่ย ผมลองเปลี่ยนรอบหนึ่งได้ไหมเนี่ย <laughs> มันได้ฮะ โคตรเจ๋ง แล้วเราก็สามารถนอนคู่กับ villager ได้ด้วย ขอนอนด้วยนะเพื่อน อย่าโกรธแล้วกัน โอ้โห อ่าฮะ มันหันไปทำอะไรวะนะก็ถือว่านอนได้จริงฮะ เราสามารถเสก snow golem กลับหัวหรือว่าด้านข้างได้ ผมลองด้านข้างก่อนแล้วด้านข้างก็ควรเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โอเค ด้านข้างได้ฮะ แล้วถ้ากลับหัวล่ะ โอ้มันได้แฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้มาก่อนนะเนี่ย โคตรเจ๋งโอ้โหไม่ต้องเดินใกล้ขนาดนั้นก็ได้เพื่อน แล้วถ้าเป็น iron golem ล่ะ จะได้หรือเปล่า ผมทุบจมูกออกก่อนแล้วกัน แล้วก็ pumpkin โอ้โอเค และด้านข้างมันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยผมมันไม่ควรจะได้นะเนี่ย โอ้ my god นี่ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย ขอแท็กมือหน่อยเพื่อน หลายคนก็คงจะรู้ว่าเราโดนบล็อกแมกมาดูด เราก็สามารถพยายามว่ายขึ้นกลับมาได้ ก็ถือว่าพยายามว่ายขึ้นมานิดนึงอะนะ แล้วถ้ามันกลายเป็น soul sand แทนล่ะ เราจะบังคับว่ายลงได้หรือเปล่า ผมขอปรับเป็น third person แล้วกัน Let's go เอ้ย ลงไป ลงไปลงนะ ลง ลง โอ้ my god ผมพยายามเท่าไหร่มันก็ว่ายลงไม่ได้ฮะ ถ้าเราทำให้ตัวเราเล็กลง แบบนี้เราจะสามารถเดินในหม้อปรุงยาได้ ผมขอกระโดดขึ้นก่อนแล้วปึ๊บ โอ้ โอ้โอ้โหมันผมเดินได้จริงแฮะผมลองปรับให้ตัวเองเล็กลงกว่านี้อีกได้ไหมเนี่ย 0.01 ว่ามันเดินได้แฮะ แต่ว่ามันก็เมาเมาอยู่นะเนี่ยก็ถือว่ามันเดินได้แล้วกันโคตรเจ๋งแค่จะพุ่งชนม็อบตัวอื่นที่ไม่ใช่เราอะนะ ผมลองเป็นหมูแล้วกัน เอาหมูสัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค สัก 9 ตัวแล้วก็เพิ่มแพะสักนิดหนึ่ง ผมจะยืนรอดูตรงนี้แล้วกัน โอเค แพะมันผลักกันเองแล้วมันก็ร่วงตายไปแล้ว โอ้เมื่อกี้มีใครเห็นบ้างมันชนหมูตัวนั้น แต่โชคดีที่หมูไม่หล่นไป งั้นก็แปลว่าแพะมันก็ชนหมูจริงๆหมายถึงชนม็อบตัวอื่นที่นอกจากคนอะนะ เราสามารถเขียนตัวอักษรบนป้ายได้เยอะกว่า ถ้าหากเราเปลี่ยนโค้ดภาษา ผมจะลองตัวนี้แล้วกัน เอาเป็น 1 2
3 4 5 6 7 8 9
10 11 12 เขียนได้ถึง 12 แล้วถ้าผมลองเปลี่ยนโค้ดล่ะ Option ภาษา Font Setting ตรงนี้ไงแล้วก็เปลี่ยนเป็น Unicode Font แล้วก็เขียนใหม่ 1
3 4 5 6 7 8 9
12 13 14 15 16 17 Oh my god 18 ได้ไหมเออ18 ไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นเหมือนเดิม โอ้โอ้โอ้ get out ตัวอักษรมันเลยป้ายมาเลยแฮะ Oh my god ใครที่อยากเขียนเยอะๆก็ลองเปลี่ยนใช้วิธีนี้เอาแล้วกัน เราสามารถวิ่งผ่าไฟเป็นหลวงปู่เข็มได้ ถ้าเราวิ่งไวพอ ผมเอา speed สัก 255 แล้วกันโคตรไว โอเค โอ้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 กลับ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 ที่เดิมกลับที่เดิมก่อนlet's go โอ้โอเค ผมพาไฟแต่ว่าผมร่วง เรามาลองกันใหม่ดีกว่า ซึ่งรอบนี้ก็มีกำแพงด้วยอะนะspeed 255โอ้มันผมโดนไฟจี้ทีหนึ่งแฮะ แล้วถ้าเราลองลดไฟเหลือแค่อันเดียวล่ะ speed 255 let's go โอ้โอ้หยุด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 โอ้โอ้โอเคอันนี้ผมวิ่งไปโดนเอง ที่วิ่งผ่านเมื่อกี้ก็ไม่โดนไฟแล้วกัน ผมลองทำให้ใหม่ก็ได้ แป้ว <laughs> มันไม่โดนไฟจริงด้วยเพราะว่าเลือดผมไม่ลดเลย ถ้าเราวางเรือระหว่างบล็อกแมกมากับ soul sand มันก็จะอยู่ที่เดิม ผมวางกลางๆหน่อยแล้ววางไว้สักตรงนี้กลางๆ โอ้โอ้โอเคมันมีกระโดดบ้างแต่ว่ามันก็อยู่ที่เดิมฮะไม่โดนดูดลงไปแล้วถ้าลองไปนั่งจะเป็นยังไงวะเนี่ย โอเคโอเคเรือมันกำลังเต้นให้ผมอยู่เลยฮะ อันนี้ก็ถือว่าจริงแล้วที่มันอยู่ที่เดิม เราสามารถคลานผ่านบล็อกหิมะที่มันใกล้เต็มได้ ก็ประมาณนี้นะ oh my god คลานได้จริงหรือเปล่าวะเนี่ยผมลองก่อนแล้วกันวุ๊บ เออโอเคมันโหมันจะติดเลยฮะ แล้วถ้าเราลองลดมาสักประมาณเท่านี้ล่ะ ใหญ่กว่า slab นิดหนึ่งlet's go โอ้โอ้โอ้โอเค ได้แฮะ แล้วถ้าเพิ่มมามันเท่าไหร่วะเนี่ยก็ยังไม่เท่าเหมือนเดิม โอเค มันน่าจะได้เท่าประมาณนั้นแหละมั้ง เราสามารถคลานผ่านโต๊ะ enchant เค้กเตียง daylight sensor แล้วก็ end portal frame ได้ ผมลองที่โต๊ะ enchant ก่อนแล้วกัน มันจะไม่ได้เลยแฮะ แต่ก็ลองดูแล้วกัน โอเค อันนี้ไม่ได้แฮะ แล้วถ้าเค้กล่ะผมมองว่ามันน่าจะได้นะ โอเค เค้กก็ไม่ได้หรอวะเนี่ย แล้วถ้าเป็นเตียงล่ะ เตียงควรได้นะ oh my god ซึ่งอันนี้ผมก็ชัวร์นะว่ามันคลานผ่านได้แน่นอน ถ้าใครไม่เชื่อก็กด sub 2ทีได้เลย เอาปึ๊บผ่านได้แฮะ แล้วก็ end portal frame ที่มันแทบไม่มีช่องว่างเลยนะเนี่ย let's go โอเค หัวผมติดแฮะ อันนี้ผมก็ให้ผ่านนิดนึงแล้วกัน เพราะมันก็ผ่านได้ตั้งอันหนึ่งนะ ส่วน3อันกลางผมว่ามันจะผ่านได้มันก็ผ่านไม่ได้ซะงั้น เราจะไม่โดน damage ถ้า dripstone มันอยู่ในน้ำผมลองเลงก่อนเลยเลงก่อน แล้วก็ survival mode โอ้โอ้ผมไม่เจ็บแฮะแสดงว่าน้ำมันช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ย ผมลองใหม่อีกทีนึงแล้วกันเผื่อไม่ชัวร์ โอ้โอ้โอเค มันไม่เจ็บแฮะ แต่ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าเราตกโดน dripstone เราก็จะเจ็บแล้วก็ตาย แล้วเราใส่รองเท้า feather falling ล่ะ เราจะตายหรือเปล่า ผมเอาความสูงระดับแบบเมื่อกี้แล้วกัน Let's go โอ้โอ้ มันลด damage เยอะเลยแฮะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะเนี่ย เป็นยังไงบ้างล่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบผมว่าฝากกดไลค์ด้วยอะนะ ขอโทษที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์แล้วกัน พอดีผมก็งานเยอะมากเลยนะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลัง นี่มันก็ปี 2025 แล้วนะ oh my god โคตรแก่ แต่เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน and see you guys next video บ๊ายบาย อย่าเล่นเกมดึกกันมากด้วยล่ะ